ในคลิปนี้นะครับผมจะปลอมตัวเป็นโปรไปทำงานดำแล้วใช้เมนูแอดมินเสกตัวเองให้มีความสามารถวิ่งไวกระโดดสูงว่ายน้ำเร็วอมตะและล่องหนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตำรวจที่มาเจอจะมี reaction ยังไงรอบนี้กูจะไปปั่นตำรวจรอบนี้เราไม่ได้มาหนีหรือว่ามาอะไรนะเราจะเน้นปั่นอย่างเดียวเพื่อนคือมันเป็นสิ่งที่มันอยู่ในเมนูแอดมินเรานี่แหละแต่เราไม่เคยใช้เว้ยเราเราก็อาจจะเคยใช้แหละแต่เราใช้ให้กับคนอื่นแต่เราไม่เคยใช้กับตัวเองอะรู้ป่ะอะไรมึงดูดิมันจะมีพวกวิ่งไวว่ายน้ำเร็วกระโดดสูงอมตะอย่างเงี้ยนี่เห็นปะ
อะไร อ๋อเออ
คือตอนเนี้ยมันจะมีอยู่ห้าอย่างกูจะเอาไปแกล้งตำรวจเราจะเอาทีละอย่างนะโอเคปะ
อ่ะฮะแล้วกูต้องสเปคจะเอาตำรวจใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่แล้วมึงก็สเปคจอตำรวจแล้วเราก็รอดูไงว่าตำรวจที่เจออ่ะมันมันจะมี reaction ยังไงแบบจะพูดอะไรกันบ้างแล้วมึงดูกูเพื่อนมึงดูกู
โคตรเกรียนไอ้เหี้ยเรียน
<laughs> เข้าทางเป็นโปรป่ะมึงก็ว่าเหมือนโปรป่ะ
โปรโมชั่นเออ
ไอ้เหี้ยคือใครแต่งตัวอย่างนี้ก็คิดว่าเลือนคิดว่าแบบโปรไอ้เหี้ยเดี๋ยวเรารอบนี้เราจะใช้พลังให้ตัวเองเพื่อน
มึงเอาใส่เลยเอาแล้วใส่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่สายละสายละตอนนี้กูสายละ
มึงเอา stamina ไม่ลดไหมน่ะ
เออใช่ใช่เออเออใช่ต้องเออต้องใช้คู่กับความเหนื่อยไม่ลดไอ้ stamina ไม่ลดใช่
เออ เออใช่
เออว่ะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีวิ่งเหยาะใช่
เกือบลืมไอ้เหี้ย
<laughs> เออว่ะลืมลืมลืม
ไม่งั้นวิ่งไปได้แป๊บเดียวนะมึง
มามาข้างสอนอมาหนึ่งเพื่อนข้างสอนอมามันไม่สงสัยเลยว่าไอ้เหี้ยกูแบบไม่แต่งตัวเหี้ยเลยกูจะขับไปตามทางเนี่ยอ่ะมึงดูดูที่รถตำรวจมันแรงป่าวะเฮ้ยเหี้ยเอาดิอันนี้รถอันนี้รถร้านค้าเนี่ย
นี่คนนอกหรือเปล่า
กูตามซีแปดไม่ทัน
กูขับทางตรงกันเนี่ยตำรวจ
มันบอกว่าตามสี่แปดไม่ทัน
โอ้โหแม่งตีไม้
ผมตามซี
ใช่หรอ
เกียร์สองอ่ะ
แปดประชาชนไม่ทัน
เออ
นี่ไงมันบูทมาบูทมาเนี่ยบูทกูไม่บูทเลยนะไปขับโง่ๆเลยเนี่ย
มีบุ๊กก็ยังตามเพื่อนกูไม่ทันเลยเหี้ยเพราะเพื่อนกูพิ้วเกินอุ้ย
ไอ้เหี้ยกดแต่ ดับเบิลยู เลยไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้ว
เออมันพูดอยู่มันพูดอยู่ว่าตามไม่ทันตามไม่ทันมันไม่เลี้ยวเลยเหรอวะอะไรสักอย่างนี่แหละ
หนึ่งยาง หนึ่งยางหนึ่งยาง
เดี๋ยวจบเคสนี้ลงห้องติดต่อกูเลย
อ๋อหนึ่งยางอ่ะกูขับไปเรื่อย
เฮ้ยโอ้โหมันจบเคสนี้มันจะลงห้องติดต่อแล้วรถมึงมันตามไม่ทัน <laughs> แค่ขับแบบทางตรงอย่างเดียว
กูจะได้วิ่งว่าวะวันนี้
<laughs>
กูจะแล้วแล้วกูจะไม่ให้มันหลุดด้วยไอ้เหี้ยกูจะขับอย่างเงี้ยเอาดิ
ไม่มีหงไม่มีเหอครับ
เฮ้ยมัน
คันเนี้ย
มันอะไรอ่ะมันมือใหม่เหรอหรือมันอะไรวะ
เอ้ยมันบอก มันบอกเอ้ยมันบอกมันดูถูกมึงมันว่ามึงมือใหม่
ใช่หรอ
<laughs> เออมันบอกว่ามันคนอื่นมันต้องแบบเหินอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยดูหมิ่นกูจัดโอ้โหตำรวจ
ไอ้มือใหม่มึงขับตามไม่ทันนะเอาดี
เฮ้ยประชาชนนี่พอดูคลิปนี้คือแบบไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะไปซื้อ ซี แปดมาแล้วขับทางตรงอย่างเดียวขอไม่ชนก็พอ
เออเออ เออ เออใช่
ไอ้เหี้ย หลุดยัง ไม่หลุดใช่ปะโอ้ยตำรวจไปไหน บีบแตรใส่ด้วย
จอดรอกูด้วย
ผมแม่งจอรอด้วย
จอดรอกูด้วย
เยี่ยมินเดี๋ยวแม่งโดนจับคอยดู
<laughs> มึง
ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยสองยางแล้วสองยางแล้วสองยางแล้วกูต้องขับไปที่มันเป็นหมู่บ้านหน่อยวะไอ้เหี้ยเอ้ยสามยางแล้วสามยางแล้วเหลือยางขวาดิ
เออ เอ้ยเหมือนเรียกกำลังเสริมปะวะ
ใช่หรอไม่ใช่ไม่ใช่
เออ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 เรียกกำลังเสริมเพื่อนหมดแล้วเพื่อนหมดแล้ว
รอมันบัมกูรอมันบัมกู โอ้ตรงนี้แม่งเฮ้ยกำลังเสริมมาเหรอรถอะไรอ่ะกำลังเสริมรถอะไรอ่ะ มันจะขับดักหน้ากูอะดิ
ไม่รู้ เฮ้ยโอ้ โอ้โห
โอ้โห
ไปเพื่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงลงตรงนี้กูโดนชนแน่
เออ ไม่หมายถึงไปที่อื่นเพื่อน
เออตรงนี้พอตรงนี้พอตรงนี้พอ
เออ เออ เฮ้ยโอ้โห มึงเอาจนกว่าละเอ้ย
เฮ้ยรถกูลงช้า
ตายแล้วจ้า
<laughs> เฮ้ยมันยิงกูโดนเฮีย
อุ้ยโอ้โหเอ้ยเอ้ย
อนุญาตจับกลุ่มครับ
เฮ้ยมันไม่รู้มันไม่รู้
เอ้ย
พี่ชายพี่ไม่ได้แต่งตัวมาทำงานดำเหรอ
มันบั๊กครับ
อ๋อ
นี่ไงชุดผมอ่ะ
มันใช้ชุดนี้ไม่ได้นะ
ผมไม่รู้
จะขออนุญาตค้นตัวครับ
เฮ้ยมันมันไม่มันไม่สงสัยกูเมื่อกี้กูเลยเหรอวะ
มันยังยิงโดนไงมันระยะระยะสั้นไง
ไม่เข้าไง
ไปห้องติดต่อกูเลย
แป๊บนึงนะ
เออไปไป
เฮ้ยมัน ticket มันจะห้องติดต่อแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูคลิป
อืม
มันบอกว่าอะไร
มันบอกว่าเดี๋ยวจะให้ดูคลิปเนี่ย
ไม่
อะไรมันมันเริ่มมันเริ่มสงสัยเหรอ
มันใส่ไอ้นี่มาหรือเปล่า
เออเออแป๊บมันมัน
จะให้นายกเช็คด้วยไอ้ที่นี่แม่งแปลกๆจริงแม่งวิ่งแบบ
ไอ้เฮียนี่แม่งแปลกๆจะให้นายกเช็คด้วยไอ้เฮียนี่แม่งแปลก
ใช่ไหมมันวิ่งอย่างไวอะเมื่อกี้ ใช่
ใช่เหรอ
ๆเออเออ
เฮ้ยเริ่มเริ่มมีสงสัยว่าไอ้เหี้ยตำรวจคิดว่ากูแปลกๆเออเมื่อกี้มันน่าจะรู้ว่ากูวิ่งไวปะ
ไม่ไม่ไม่ไอ้นี่เว้ยมันแปลกๆที่มันขับรถตามมึงไม่ทันมากกว่าเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอเอาวิ่งไวอีกรอบนะเพื่อนโอเคปะกูว่ากูว่ารอบเนี้ยกูเปิดอมตะไว้ด้วยดีกว่ามึงว่าไงวะให้ให้มันแบบว่ามันมันจะได้ใช่มันจะได้ยิงกูไม่ได้ไงมันจะได้เห็นกูวิ่งเลยอะเพราะว่าถ้าถ้าถ้าเราโดนยิงปุ๊บเราก็จบอะแล้วตำรวจเมื่อกี้กูสาดเป็นล้นซ่าไอ้เหี้ยไม่เป็นไรรอบนี้กูแต่งตัวมาใหม่เลื่อนกว่าเดิมกูอยากเจอสองคนเมื่อกี้ว่ะเอาเหี้ยมาเลยเพื่อนเปิดมาจากสอดอเลยมากี่คนอะมาคนเดียวถ้ามันมาคนเดียวใช่ปะเราเราขับไปเรื่อยให้มันเรียกกำลังเสริมไหมมันจะได้อันนี้ไงมันจะได้มีพูดกับคนอื่นบ้างแบบคุยกับคนอื่นอะ
เออ เออการไว้ก่อนไอ้เหี้ย ใช่ ใช่ ใช่มันจะได้มี relation เจอคนอื่น
ไม่งั้นมาคนเดียวมันไม่คุยเพื่อนมันไม่พูดคุณจะวนกาลาด กูจะวนไปสี่เหลี่ยมนี่แหละไอ้เหี้ยหลุมนรกไอ้เหี้ยเอาดิมึงต้องเรียกเพื่อนแล้วจังหวะนี้ไอ้เหี้ยไม่เรียกกูแค่วนอย่างนี้แหละเอาดิไม่เรียกเพื่อนกูก็วนอย่างเงี้ย
เออเออ ได้จังวะ เออ มันก็ยิงอยู่อย่างเงี้ยไม่พูดไม่จาด้วยนะ
ไม่พูดเหรอ
เฮ้ยเอ้า มันไม่พูดอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงกำลังเสริมมาแล้วกำลังเสริมมาแล้วสองคันสองคัน
เฮ้ยเอ้า เออที่อะไรขับรถวนเป็นสี่เหลี่ยม
ดักมันดักเอ้ยมันยิงกูโดนแล้วเพื่อนยิงกูโดนนี่เข้าแก๊ปเข้าแก๊ปเอาเลยไหมเอาเลยไหม
โอ้แต่รถมึง เฮ้ย สวยสวยเออนี่แหละ เออเอาเลย
เดี๋ยวกูขับปิดซอยก่อน
ไว้
กูขับปิดซอยแล้วกูวิ่งเลย <laughs> แล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่ง
เฮียวิ่งโคตรไวอ่ะ เออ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 
มันวิ่งมาดักเนี่ย
มีตัวดักด้วยมันคุยวออยู่
เฮ้ยสามคนวิ่งมาแล้วเนี่ยสามคนวิ่งมาเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงวิ่งไปฝั่งนู้นเลยเหรอ
เลิกตามแล้วมั้งไอ้เหี้ยกูวิ่งมาอย่างไกลเลย
เหี้ยอีกฝั่งเลย
เฮ้ยเสียงวัวมาเสียงวัวมาเสียงวัวมาวัวเหรอ
เอ้ยเออเออเนี่ยมันวนหมู่บ้านมึงอยู่
มันเห็นกูปะวะมันเห็นกูปะวะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
พูดป่ะมันพูดบอป่ะ
มันพูดวอแล้วเราไม่ได้ยินกันเว้ย
คือเราต้องเจอตำรวจที่มันนั่งสองเว้ยมันจะได้คุยกันนะเพื่อนคือถ้ามันคุยวอมันมันมันไม่ได้ยินไงเวลาสเปคจอถ้างั้นรอบรอบรอบนี้กูเอาอันนี้ดีกว่าเพื่อนกูเอาว่ายน้ำเร็วเดี๋ยวกูจะว่ายน้ำรอบนี้เฮ้ยเพื่อนมาแล้วมาแล้วไม่ใช่คันเดิมไม่มีคันเดิมไม่มีคันเดิมมีคนนั่งสองด้วยเพื่อนสามคันนะรอบนี้ว่ายน้ำเร็วนะรอบนี้อ่ะ
ใช่ ใช่ ยางมึงแตกยัง
ยัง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 มันยิงยางกูไม่โดนเพื่อน
ไอ้เหี้ยเออ
กูรู้แล้วเพื่อนเหินลงน้ำแม่งเลยนี่แหละสู่ความเวิ้งว้างไกลโพ้นสู่ความเวิ้งว้างไกลโพ้น
เอ้ยตำรวจก็ลงน้ำเหมือนกัน
แต่กูว่ายน้ำเร็วมันเห็นกูไหมเฮ้ยมันว่ายกูมันจะว่ายตามกูมันว่ายตามกูตำรวจหัวแดงมันว่ายตามกูไม่ทันไอ้เหี้ย
มันไม่เห็น เออไอ้นี่อยู่โคตรไกลอ่ะมึงมึงวิ่งขึ้นบทเสร็จแล้วเดี๋ยวมึงลงว่ายน้ำต่อเพื่อน
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
เออเออเออมึงล้อล้อหลอกมันล้อหลอกมันหลังหลังหินนั่นเลยมันคว้างปืนนะเว้ยมึงอยู่ใกล้ๆน้ำไว้เพื่อนมึงอยู่ใกล้ๆน้ำไว้มันขึ้นมาข้างบนแล้วมึงอยู่ใกล้ๆน้ำไว้เออเออเออ
กูลงน้ำ กูลงน้ำต่อกูกลับไปนู่น
มันจะยิงมึงจากบนบกเออมันว่ายน้ำต่อเพื่อนมันว่ายน้ำต่อ
ว่ายน้ำมาราธอนนี่เฮ้ยกูกูเอาเลยไหมตอนนี้ไม่เคสต่อเนื่องแล้วกูเปิดกูเปิดกระโดดสูงไว้ไหมเพื่อน กูขึ้นบกไปเล่นกูเล่นต่อเลยไหม
เออแล้วแต่มึงเออเออเออได้
มันมีคนตามกูมาทันปะกูเปิดกระโดดสูงเลยนะตอนเนี้ย
อุ้ย อุ้ยมันวอเนี่ยไอจีมันพูดอะไรกันไม่รู้เนี่ย
มันพูดอะไรอ่ะ
ไม่รู้กูอยากรู้เหมือนกันว่ามันคุยอะไรกันเนี่ยมันนี่มันเห็นมึงแล้วมันเห็นมึงแล้วโอ้โหวิ่งไวจัด อุ้ยลูกซองไอจีมันเปลี่ยนปืนแล้วนะไอ้เหี้ย
มันคิดว่ากูเป็นโปแหละมาตรการจับโปไงเพื่อน
มาตรการใหม่ มึงกระโดดขึ้นบ้านไอ้จี
มาตรการใหม่จับโป มันมาดักด้วยไอ้กูกระโดดขึ้นมาแล้วอุ้ยกูหล่นกูหล่น กูหล่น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 
โอ้ยโอ้ยโอ้โห ไอ้นี่อ้อมบ้านไปแล้วไอ้จี
กูกระโดดขึ้นตึกแล้ว
ไอ้นี่อ้อมบ้านอยู่
มาตรการใหม่จับโปเหรอ แล้วกูกระโดดโชว์ด้วยเลย
มึงอยู่ไหนวะ
มาตรการใหม่จับโปยังมันยิงกูแล้วมันยิงกูแล้ว กระโดดขึ้นตึกไอ้เหี้ยมันยิงใหญ่เลยไอ้เหี้ยโอ้ยเต็มเลยเนี่ยมันพูดปะมันพูดมันมันคุยวอ
เหี้ยเอ้ย เออมันคุยวอมันคุยวอมึงไม่ได้ยิน
คือตอนนี้มันคุยวอมันกดคุยวอปุ๊บเราจะไม่ได้ยินเสียงพูดมันนะเพื่อนไอ้เหี้ยตำรวจน่าจะพูดอะไรสักอย่างนี่แหละ
เออ
กระโดดโชว์ โคตรล้อหลอกไอ้เหี้ย
แล้ว
เอาเหี้ยมันตกรถไอ้เหี้ย มันยิงกูใหญ่เลยไอ้เหี้ย เฮ้ยมันขึ้นมาได้มันขึ้นมาได้ยังไงไอ้เหี้ย
เอ้ยไหนมึงระวังโดนนะไอ้เหี้ยจีมันไปแล้วในซอกในซอย
มันขึ้น โดนไปโดนไปโดน
เอ้ยเอาโอ้ยเอ้ยเอาโอ้ยเอ้ยจีเอา
ปั๊บหาย
เอาเอา
ผู้ชายล่องหนแม่งเลย
เออ
ขึ้นครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยมอบตัวด้วยครับ ชายตัวเขียว
ได้ยินมันพูดไหม
มันได้ยินได้ยินได้ยินกูกูวาร์ปกูล่องหนมาฟังเพื่อนมันบอกเกิดอะไรคือครับเนี่ยพี่ชายตัวเขียว อะไรมอบตัวก็ไม่รู้
ผมรู้นะครับว่าคุณอยู่ในตึกครับ คุณออกมารับมอบตัวเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
เฮ้ย มันบอกว่ารู้แล้วครับว่าคุณอยู่ในตึกมอบตัวเดี๋ยวนี้นะครับ
ไอ้เหี้ยเรายิงมั่วเลยเนี่ยตำรวจอะ
เห็นนะว่าล็อกหนอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยมัน
เห็นนะว่าล่องหนอยู่ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยตำรวจรู้ดีไอ้เหี้ยมันรู้ได้ไงว่ากูอยู่แถวเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยตำรวจมันเฮ้ยตำรวจมันเอ้ยมันตำรวจเฮ้ย
ฆ่าพวกเลย ไม่รู้ เฮ้ย
ตำรวจมันกดโดนไอ้เหี้ย
เอา
กูต้องโดนล็อกมือเพื่อน กูโดนล็อกมือขยับไม่ได้ กูต้องทำการ ฆ่าตัวเองก่อน ฆ่าตัวเองแล้วชุบแล้วก็ฮิว
มึงโดนล็อกแขนอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่กูโดนล็อกแขนอ่ะกูกูหาแล้วกูฆ่าตัวเองตายเพื่อนแล้วมันเฝ้ารถอะไรกันอ่ะมันทำอะไรกันอ่ะ
กด เช็คไง
มาสับสนนะ
อ๋อกูรู้แล้วทำไมมันอยู่กูรู้แล้วเพื่อนกูรู้แล้วทำไมตำรวจรู้ว่าเราอยู่ใกล้ๆเพื่อน
ทำไม
คือตำรวจมันกดเมนูเมนูแล้วค้นแบบเรียกว่าเรียกว่าอะไรอ่ะตรวจสอบแบบคนอยู่ใกล้ๆมันจะมีไอดีขึ้นนะมันเข้าใจบ้านเวลาเจลอ่ะ
อ๋ออ๋อ
<laughs> กูก็ว่าแล้วทำไมตำรวจรู้ดี
ไอ้เหี้ยเกรียน
เฮ้ยถ้าอย่างนี้มันรู้ชื่อกูดีอ่ะไม่แอบฟังตำรวจคุยกันดิ
มันคุยกัน
จ้ำแบบจ้ำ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 เลย
ข้ามตึกไปทีหนึ่ง
มันโปรหรือตัวคอนเทนต์หรือเปล่าก็ไม่รู้คุณไม่ไปดูก่อนดู
หน้าตัว
คอนเทนต์
ชื่อก่อนเออ
มันจะโปร
ตัวคอนเทนต์
มันโปร
หรือตัวคอนเทนต์
เราคนที่
เฮ้ยผบเขารู้ดีอะเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็ตอนแรกมีคนมาแจ้งมาแล้วนี่รอบหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เหรอ
ผบเขารู้ดีอะเนี่ยใช่ปะผบใช่ปะ
ชื่อเขาอะ
เออ
ใครไปแจ้งมา
นี่ไงนี่ไง
ไว้มั้งไว้เจอรอบหนึ่ง
ใครไปแจ้งมา
อืมก็ก็นึกว่าเขาแจ้งกันในกลุ่มแล้วนี่
นี่ไงวินอยู่คนจ้า
แจ้งกันในกรม
ว่าตอนนี้รู้กันหมดแล้ว
รู้ว่าตัวคอนเทนต์หรือว่าอะไร เจอจีเนี่ย
ตำรวจแยกไม่ออกอันไหนคอนเทนต์อันไหน
ไม่รู้ เห็นมันบอกมายัง
กูตลก
โปร
ไม่รู้เลย
ตอนที่มันพูดว่ามันอะไรว่ามันไหว้จำจำ
จริงจริงแต่รู้สึก
โปรหรือเปล่าไม่รู้
จำ
ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยที่แบบ
นี่ไงโปหรือเปล่าก็ไม่รู้ตำรวจงงทั้งกรมเลยอันไหนโปอันไหนคอนเทนต์กูบอกเลยแยกไม่ออกอะทุกวันเนี้ย